กระบวนการแห่งการใช้ชีวิตบนดาวเคราะห์นี้ที่ยอดเยี่ยมที่สุด ผมเดินทางไปทั่วทั้งภูเขาหิมาลัย ดินแดนแห่งความลึกลับ เพื่อค้นหาสัจธรรมอันยิ่งใหญ่ของการปลดล็อกตัวเอง และเข้าถึงศักยภาพอันสูงสุดของความเป็นมนุษย์ และบัดนี้ผมได้ค้นพบความลับแห่งชีวิตแล้ว มันคือการจูงจิตสู่ความเป็นอัจฉริยะ มันคือการค้นพบสัจธรรมชีวิตแบบมนุษย์ ที่ยอดเยี่ยมที่สุด ที่เราเรียกว่ามนุษย์พันธุ์โฮโมดิอุส ถึงเวลาแล้วที่เราจะเปลี่ยนโชคชะตาชีวิตของเรา และเป็นผู้ลิขิตชีวิตด้วยตัวเอง และผมพร้อมแล้วครับ ที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ และวิธีการจูงจิตสู่ความสำเร็จในระดับสูงสุดโฮโมดิอุส มนุษย์ที่สามารถลิขิตชีวิตของเรา ในแบบของการตั้งรหัสลับชีวิต ผ่านกลไกของสมอง และการเรียนรู้ประสบการณ์แห่งชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุด จากการใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ และนี่คือวิธีการอันล้ำลึกของการใช้ชีวิตดุจดังปาฏิหาริย์เพื่อค้นพบสัจธรรมของความสำเร็จในแบบมนุษย์พันธุ์ใหม่ที่ยอดเยี่ยมที่สุดบนโลกใบนี้